สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้ป้าแมวพามาดูธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วเป็นไม้ผ่าหัวนะคะ โตแล้วนะคะไซส์แม่นะคะ นี่คือแม่พันธุ์นะ นี่นะคะ ต้นแม่พันธุ์นะคะ นี่คือต้นแม่พันธุ์นะคะป้าแมวให้ดูต้นแม่พันธุ์นะ นี่นะคะ ต้นแม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะไซส์ใหญ่ๆนะคะธาตุบางแก้วนะไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ กระถางละ1,500 บาทจ้ะกระถางละ1,500 บาทนะคะ ทุกกระถางนะคะธาตุบางแก้วสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวยทุกกระถางนะคะ1,500 บาทนะธาตุบางแก้วนะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้อยู่ที่1,300นะคะ1,300นะนี่นะคะนี่นะคะ1,300 บาทจ้ะธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วหาไซส์ใหญ่ๆโตๆแบบนี้หายากนะคะ FC ที่เคารพทุกท่านจ้ะนี่นะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะธาตุบางแก้วนะคะไซส์ตั้งแม่นะไซส์ตั้งแม่สี กัดเม็ดสีสวยทุกกระถางนะคะไซส์ตั้งแม่เลยค่ะ กระถางละ1,500นะคะ ทุกกระถางนะคะ1,500 บาทนะธาตุบางแก้วค่ะ สวยๆจ้ะ มาด้านนี้เป็นเท้าลำไพนะคะ เท้าลำไพดูใบนะคะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะไซส์แบบนี้เลยนะป้าแมวหยิบให้ดูนะคะ ไซส์โตๆใหญ่ๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ กระถางละ150 บาทนะ กระถางละ150 บาทนะคะ เท้าลำไพที่ไม่ป้ายนะคะ แต่เลี้ยงไปนานๆเขาอาจจะป้ายนะ นี่เป็นเท้าลำไพนะคะนี่นะคะ สวยๆนะคะ กระถางละ150 บาททุกกระถางนะคะ เท้าลำไพนะคะ นี่สวยมากค่ะ สวยนะคะนี่ป้าแมวจะไปดูนะ สวยค่ะ กระถางละ150 บาทจ้านี่นะคะ ทุกกระถางเลยนะคะ เท้าลำไพ สวยๆทุกกระถางนะคะ เท้าลำไผ่จ้ะ150 บาทจ้ะต่อมาด้านนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎลุ้นด่างนะคะ ยอดมงกุฎนะคะ สวยๆนะคะ ยอดมงกุฎลุ้นด่าง นะคะ อันที่แบบนี้เขาก็สวยนะคะ ที่ไม่ด่างออกมาก็สวยนะคะ กระถางละ150 บาททุกกระถางนะคะ ยอดมงกุฎนะ นี่นะคะ กระถางละ150 บาททุกกระถางจ้ะ เกาะเกร็ดลุ้นด่าง อยู่ที่250นะคะเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะ เทพอักษราเทพอักษรานะคะ เทพอักษราลุ้นด่างนะ150 บาทนะคะ เทพอักษราลุ้นด่างนะคะ อยู่ที่กระถางละ150 บาทจ้ะ ส่วนมาตอนนี้ อันนี้เป็นหมอชันยุทธนะคะ หมอชันยุทธที่ไม่ป้ายนะ หมอชันยุทธที่ไม่ป้ายนะคะ อยู่ที่150 บาทนะคะ มี2กระถางนะคะ หมอชันยุทธที่ไม่ป้ายนะ ต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นพริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือกระถางละ200บาทนะพริกกับเกลือกระถางละ200 บาทนะคะ ยอดมงกุฎไซส์นี้นะคะ ยอดมงกุฎไซส์นี้นะคะ ด่างแล้วนะ ด่างแล้วนะคะ อยู่ที่400 บาทนะคะ400 บาทนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งกระถางนี้ ด่างสวยนะคะ นี่นะคะ ใบหลอดใหม่มาด่างนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่500 บาทนะคะ ยอดมงกุฎนะ มี400กับ500นะคะ แต่กระถางนี้ขอ500 บาทนะคะ ยอดมงกุฎนะ ด่างสวยจ้ะด่างสวยนะคะ น่าจะเป็นขาวเหลืองด้วยนะ อันนี้นะ500 บาท ด้านนี้400 บาทนะคะ ต่อมาเป็นเสือพาน เสือพานก็ขายกระถางละ70 บาทนะคะ นะคะป้าแมวพาดูบอนสี นี่เป็นต้นแม่ธาตุบางแก้วนะคะ สวยมากค่ะ ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆนะคะอ๋อเดี๋ยวมียอดมงกุฎอีกต้นหนึ่ง นี่นะคะ ยอดมงกุฎยอดมงกุฎอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะ นี่นะคะ น่าจะมี สองต้นหรือสามต้นค่ะ กระถางนี้ขออยู่ที่350 บาทนะคะ กระถางนี้นะ ใช่ไหม ขอ350 บาทนะคะ กระถางนี้นะ350 บาทนะคะ กระถางนี้นะ ค่ะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆนะคะ สวัสดีจ้า